เออนะคะ อันนี้รู้สึกว่าซื้อที่คำชะโนดมั้งก็คือว่าซื้อแบบ หวยเพิ่งออกไปเมื่อวันสองวันก็ซื้อ ซื้อเลย ใครได้ดูไปว่า วันนี้ จะมีโชคเป็นภูมิแพ้อ๋อเจเออเจน่าจะมีเป็นภูมิแพ้ โอเคเลขใน lottery นะคะจะเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมีเลขแค่นี้งวดนี้ซื้อแค่นี้ เพราะว่างวดที่แล้วจุกสามหมื่นกว่าบาทซื้อ lottery ไปแล้วก็ถูกหมื่นสอง งวดนี้ก็เลยแบบงบหมดงบหมดก็เลยซื้อแค่สี่ใบบางทีสี่ใบอันนี้อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้ เออซื้อเยอะไม่จำเป็นต้องถูกนะคะดวงเรายังไม่มาคือยังไม่มา อ่ะมาแม่สวัสดีค่ะครบสองพันแชร์เจ้นุกให้ capture ทันทีนะบอกก่อน อ่ะ มานะคะ เจนุกนะคะไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ เจนุกให้ทุกคนซื้อ และอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ เจนุกไม่สนับสนุนหรือแนะนำให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น นะคะ นะคะให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเจนุกไม่ให้ไม่แนะนำหรือสนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด <coughs> ให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะจ๊ะโอเคมาเดี๋ยวขอดูแชร์ก่อนว่าถึง สองพัน แชร์หรือยังจะได้ให้แคป รู้แล้วรู้รอบไปเลย นะคะใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่ารวยพิมพ์คำว่าเฮงพิมพ์คำว่าปัง สายด่วนรวยรวยสายด่วนเฮงสายด่วนปังปังได้เลยค่ะแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลยค่ะ พร้อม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 รัวๆขอหัวใจไลวาวให้เจนุกรัวๆหน่อยเจนุกรัวๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูใบเขียวก่อนเผื่อใครยังไม่ได้เห็นใบเขียว นะคะก็คือเฉพาะ เอฟ ซี เจนุกนารีบเข้าได้เลยยังทันนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวให้ดูใบเขียวก่อนนะคะเผื่อใครยังไม่เห็นนะ <coughs> ไม่เป็นไรคนดูเท่าไหร่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมากรีดตามกันทีหลัง เดี๋ยวรอเจ้นุกแตกสามตัวคนกลับมาดูเยอะเองอ่านี่คือใบเขียวนะเจ้นุกก็ฟันศูนย์ให้ หกศูนย์สองศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหกหนึ่งนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสองสามตัวก็เป็นสองเจ็ดหกเจ็ดศูนย์ สามหกศูนย์ นะคะดูเลขสองดูเลขสามโดยด้วยนะคะก็ หกเจ็ดศูนย์ สามหกศูนย์นะคะก็เป็นประมาณนี้
อย่าและและน้องมึง
กลุ่มฟรียังทันเดอร์
อ่ะ
อ่าและนี่เลขฝันนะคะ โอเคนะ capture กันได้เลย capture กันได้เลย
บ้านเนี่ยบ้านของเดียวเลย
ขอให้วันนี้นะคะโชคโชคหมั่นหมานกันทุกคนเด้อ
ไม่ได้
ห้า หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด
เมื่อกูเวลามึง
แปดเก้าสิบนะอันนี้คือสายด่วนวงใน
ร้องบาทสองร้อย
ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะชอบตามไม่ชอบผ่าน
ไม่ได้ยังไม่มีตังค์
ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะบอกก่อน เอาโอเคเผื่อใครยังแบบไม่ทันเจ๊ก็จ่อให้นานๆเลยค่ะ จ่อให้แบบนานๆเลยนานๆเลยนะคะอ่ะดูนะ เห็นเลขเราชอบก็ตามนะคะไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะ ถ้าเลขตรงใจใครก็ตามได้นะคะเอ้ยรู้สึกว่าเลขสวยตาม นะคะผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะงวดหน้ายังมีแต่ว่าวันนี้งวดนี้เอางวดนี้ก่อน งวดนี้ต้องเข้าต้องปัง